มันมีคำถามเกี่ยวกับการช่วยเหลือเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวที่มีอาการซึมเศร้าว่าจะบอกเขายังไงดีอันนี้จะอีกแบบหนึ่งนะหมายถึงว่าเพื่อนจะช่วยเพื่อนยังไงพอรู้ว่าเพื่อนเนี่ยเริ่มมีภาวะซึมเศร้าแล้วอยากที่จะให้เพื่อนไปพบจิตแพทย์แต่ตัวเพื่อนเองเนี่ยไม่อยากไปพบจิตแพทย์อันนี้มันจะต่างจากเคสที่เราคุยกันมาตอนแรกเนาะมันจะมาแบบ อันเนี้ยเพื่อนไม่ยอมไปหาจิตแพทย์แต่ว่าหรือไปหาจิตบำบัดนะคะแต่ว่าเพื่อนเนี่ยอยากช่วยแล้วว่าต้องไปพบตัวเพื่อนเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคุณหมอหรือไม่ต้องทำอะไรหรือเราจะยังไงดี
อันนี้นะคะพอปัญหามันไม่ใช่ปัญหาของเราเนี่ยมันก็จะพูดยากนิดนึงเพราะว่าที่เราคุยกันตอนต้นสัมมนาว่าเราไม่สามารถบังคับคนอื่นได้สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือมีแค่ตัวเราเองเนาะทีนี้ปัญหาที่พบบ่อยสำหรับเราซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีและอยากจะช่วยเพื่อนก็คือ
อืม
เราคิดว่าเราอยากให้เพื่อนไปหาหมอแต่ว่าในความคิดของเพื่อนตอนนี้อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องไปหาหรือว่าอาจจะมีสติ๊กมาหรือว่าอาจจะมีปัญหาแต่ครั้งก้าวที่ทำให้เขาไม่อยากไปหาสิ่งที่เพื่อนต้องการไม่ใช่เราไปบอกให้เขาว่าต้องไปหาหมอเพราะว่าถ้าเขาอยากไปหาเขาคงไปหานานแล้วแต่ว่าเขาแค่ต้องการให้เราเป็นเพื่อนที่รับฟังอันนี้นะคะเป็นแบบบทแรกเลยตอนที่หมอเข้ามาเรียนเนี่ยสำหรับการทำจิตบำบัดเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่านักจิตบำบัดหรือว่าคนให้คำปรึกษาคือคนที่บอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าต้องทำอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วทักษะที่สำคัญที่สุดก็คือทักษะการฟังเพราะว่าหลายครั้งเราไม่ได้ฟังเขาเพื่อที่เราจะได้เข้าใจเขาจริงๆแต่ว่าเราฟังเขาเพื่อที่จะแนะนำเขาในสิ่งที่เราเชื่อว่าดีที่สุดซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็ได้อะค่ะดังนั้นในความคิดของหมอก็คืออาจจะรับฟังเพื่อนโดยการที่อยู่ตรงนั้นกับเพื่อนฟังในสิ่งที่เขา
อืม อืม
พูด ฟัง ก็เราเล่นถือว่าในสิ่งที่เขาอยากฟังไม่ได้ฟังแค่เขาพูดอย่างเดียวแต่ว่าฟังไปจนถึงภาษากายด้วยสีหน้าน้ำเสียงท่าทางเขาเป็นยังไงเพราะว่าบางคนอาจจะพูดว่าแกเราไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะสีหน้านี่คือแบบเศร้ามากหรือว่าแบบท่าแบบหงอมดูซึมเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ฟังโดยจับใจความบางทีเราอาจจะมีการทวนคำถามว่าที่แกบอกว่าแกไม่อยากเป็นไปหาหมอเพราะแกรู้สึกว่าแกไม่ได้บ้าใช่หรือเปล่าแบบนี้ค่ะบางทีการทวนสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจะทำให้เพื่อนของเราได้ยินสิ่งที่เขาพูดจากบุคคลที่สามซึ่งพอเขาฟังแล้วเขาอาจจะเห็นความคิดตัวเองมากขึ้นว่าเอ้ยเราคิดอย่างนี้หรอจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะแล้วก็มีการเปลี่ยนความคิดได้นะอันนี้ก็เป็นหลักการฟัง ง่ายๆนะคะที่สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าอยากช่วยเพื่อนที่ซึมเศร้าคือไม่ต้องไปบอกเขาว่าควรทำอะไรแต่ว่าควรฟังด้วยใจแล้วก็อยู่กับเขาตรงนั้นแค่นั้นเขาก็น่าจะขอบคุณเรามากนะคะก็ช่วยเขาได้มากนะคะ
คำถามหนึ่งเขาถาม
ขอฟังขอฟังอีกคำถามหนึ่งค่ะ
เขาเขาถามมาว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนในครอบครัวสมมติว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเพื่อนเนี่ยอยู่กับเขาเรียกเพื่อนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าอยู่ในภาวะซึมเศร้าเนี่ยเขาว่าควรจะทำตัวยังไงดีในการดูแลช่วยเหลือเพื่อน มันก็จะคล้ายๆกับที่คุณหมอจริงบอกว่าขั้นแรกคือการรับฟังก่อนแต่ว่ามันมีอย่างอื่นอีกไหมที่เขาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างเช่นมันอาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนหรือคนในครอบครัวแต่บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักศึกษาในมหิดลว่าถ้าสมมุติพบว่าเอ๊ะมีน้องๆนักศึกษาที่มีลักษณะของการซึมเศร้า เขาจะต้องดูแลในรูปแบบไหนมันก็อาจจะแยกเป็นสองอย่างนะคุณหมอซึมเศร้าที่แบบอาจจะไปพบจิตแพทย์แล้วแต่อยู่ในภาวะของการแบบ
หมอคิดว่า
on medication หรือว่ากลุ่มหนึ่งที่อาจจะยังอยู่ระหว่างก้ำกึ่งอ่ะ มันอาจจะ
คือต้องบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่แน่ถ้าไม่แน่ใจส่งเถอะ
อืม อ่า
<laughs> ถ้าเกิดเรามีมี direction ที่จะเชื่อมต่อกับผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าตัวเนาะหมายถึงว่าคนที่จะช่วยเนี่ยนะก็เราก็จะเกิดความความหวั่นไหวความกังวลความสับสนนะคะแล้วถ้าเกิดเรามีลู่ทางในการส่งต่อแล้วเขาก็โอเคนะคะก็ส่งต่อดีกว่าอันนี้หมอให้ทริคอย่างนี้แล้วกันนะสำหรับการที่เราเป็นคนที่อยู่ใกล้คนที่เป็นซึมเศร้านะคะมีสามอย่างนะที่เราควรจะต้องเรียนรู้เนาะคือเข้าใจโรคเข้าใจเราเข้าใจโรคคือเข้าใจโรคซึมเศร้าอ่ะบางทีเราอาจจะต้องมีความรู้เรื่องนี้ก่อนว่าธรรมชาติของโรคซึมเศร้าเป็นอย่างไรมันจะทำให้เราเข้าใจว่าเวลาที่ธรรมชาติของโรคซึมเศร้ามาครอบงำคนใกล้ๆตัวเราแล้วมันก็เลยทำให้เขาเปลี่ยนไปอย่างไรเราก็จะไม่เขาไม่กังวลมากอ่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกทำไมวะทำไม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 
อืม อืม เออแอนว่าจริง อืม
อันเนี้ยอ่าตัวเราก็จะเริ่มเกิดสะสมความเครียดในแบบของเราละนะคะอันที่สองคือเข้าใจเราคือเข้าใจเราเองด้วยนะเข้าใจตัวเราด้วยเออเบื่อแล้วอะทำไมต้องอยู่กับสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย นะหรือว่าเออแบบฉันก็หงุดหงิดนะที่ไม่ดีขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องมาเข้าใจความกังวลของตัวเองนะหรือความคิดหรือทัศนคติของตัวเองที่มีต่อคนที่มีปัญหา นะคะเพราะว่าแน่นอนน่ะในแง่ของความสัมพันธ์มันมีผลแน่นอน แล้วเราเราเนี่ยรู้สึกยังไงนะตัวเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับกับความสัมพันธ์หรือบุคลิกภาพของคนใกล้ตัวที่เปลี่ยนไปอันนี้เราต้องมาสำรวจตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเผลอมากสมมุติว่าเรากังวลเฮ้ยกังวลจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบพยายามไปจัดการเพื่อนอะ แล้วคนซึมเศร้าเนี่ยนะเขาก็จะแบบอยากเข้ารูมเขาอยู่แล้วแหมพลังงานในการหายใจกูก็น้อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอ่ออันนี้ก็จะชวนแบบไปออกกำลังกายสิไปทำนู่นสิทำนี่สิว่าทำไมไม่ทำล่ะอะไรอย่างเงี้ยทำไมขี้เกียจแบบนี้ทำไมอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นมันก็จะกลายเป็นยิ่งห่างเหินค่ะคือเพราะว่าไม่เข้าใจโลกแล้วก็ไม่เข้าใจเราคือตัวเราเองเนี่ยว่าจริงๆเรากำลังหงุดหงิดนะเรากำลังกังวลนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันที่สามนะคะคือต้องเข้าใจกันเข้าใจกันเนี่ยคือต้องสื่อสารกันเราสามารถแสดงความสื่อสารความเป็นห่วงกับเขาได้นะ เออการที่เราเห็นเพื่อนแบบเงียบไป แยกตัวไปเก็บตัวไปเรารู้สึกเป็นห่วงเขาเราพูดแบบนี้ตรงๆได้นะคะเนี่ยช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฉันสังเกตแกดูไม่มีความสุขเลยเป็นอะไรหรือเปล่าฉันอยากเข้าใจหรือฉันรู้สึกเออแกฉันเห็นแกเป็นอย่างนี้แล้วฉันรู้สึกเป็นห่วงมีอะไรที่ฉันพอช่วยได้ไหมแล้วก็กลับเข้าไปที่น้องจริงบอกคือการฟัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงคุณหมอเกือบ
โอ้โหบอกว่าหมอจริงนี้จะอวยกันเองตลอดนะ
<laughs> มีมีคล้ายๆกันเกือบจบแล้ว <laughs> มีบอกว่าเพื่อนร่วมงานมีปัญหาสุขภาพจิตและแสดงอาการก้าวร้าวจนตอนนี้คนในที่ทำงานเป็นโรคซึมเศร้าไปด้วยอาจจะไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าแต่มีอาการซึมเศร้าไปด้วยเราควรบอกเขายังไงดีคะ
จริงๆอ่ะเราอาจจะ
จะจะบอกเขาได้ไหมอ่ะ
ต้องดูว่าเราเราเออใช่ใช่อันนี้สำคัญมากคือเราอยู่ในบทบาท
อืม อืม
ที่จะเป็นคนแก้ปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่อืม
เนาะแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีบทบาทในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้เออเราอาจจะต้องมาทบทวนฉันรู้สึกอย่างนี้คนเดียวหรือเปล่าถ้าฉันรู้สึกอย่างนี้คนเดียวนะคือเขาก็เป็นอย่างเงี้ยนะทางออฟฟิศเนี่ยโอ้เขาก็อ้าช่างเถอะนะเขาก็ชิลเขาใช้ชีวิตปกติมีเราที่ทุกข์คนเดียวอ้าวแสดงว่าเรามีทัศนคติยังไงหรอกับเพื่อนคนเนี้ยถึงขนาดเอาทัศนคตินี้มามีผลกับอารมณ์ของตัวเอง
อืม
นะคะ แต่ถ้าเกิดเฮ้ยเราพบว่าคนออฟฟิศรู้สึกเศร้าไปหมดเลยว่ะคือคนเนี้ย นะมีปัญหาเรื่องอารมณ์คนเดียวเนี่ยส่งผลกระทบกับทุกคนเลยอันนี้แสดงว่า ขอบข่ายในการแก้ก็ต้องไม่ใช่เราละก็ต้องเป็นคนที่เป็นหัวหน้างานถูกไหมก็ต้องเป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนที่ต้องมาดูแลความสุขทุกข์ของพนักงานอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นเป็นเรื่องของการส่งต่อแล้วก็อย่าลืมมณฑลของความสัมพันธ์นะจ๊ะ
อืม อืม อืม
บางทีเขาอาจจะแค่คาได้แต่ไม่ต้องคบก็ได้นะ จะทำงานก็ทำงานจบๆไปก็ไม่ต้องคบ
แต่บางทีมันเหมือนกับว่าคนเออสมมติมันเลี่ยงไม่ได้ต้องเจอเพื่อนร่วมงานคนนี้ในที่ทำงานเรื่อยๆทุกวันทุกวันแต่บางทีมันเหมือนเกี่ยวกับ การที่เขาส่งมาแล้วเรารับมันด้วยหรือไหมคุณหมอคือบางทีถ้าสมมติเราไม่รับอารมณ์ตรงนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้กระทบเรามากไหม แต่บางทีพอเขาอาจจะมีอาการก้าวร้าวแล้ว
คือบางทีเราอาจจะต้องต้องดูกับการให้ค่า กับ
อืม
กับพฤติกรรมหมอหมอเชื่อว่าความก้าวร้าวไม่ค่อยปกติ
อืม
คือคือคือต้องเข้าใจนะว่าพื้นฐานทุกคนเนี่ยเรามีความกลัวแหละเพราะฉะนั้นเราความกลัวเนี่ยอาจจะส่งผลออกมาเป็นเรื่องของความกังวลได้นะ
อืม
กังวลมากขึ้นหน่อยก็เป็นจิตตกได้จิตตกมากขึ้นหน่อยเนี่ยโอเคเราอาจจะแสดงเป็นความความก้าวร้าวได้คืออะไรที่ทำให้ให้เขากลัวรุนแรงขนาดนั้นนั่นแสดงว่าเลเวลความแบบความกังวลความกลัวเนี่ยมันมากละคือคนที่ก้าวร้าวเนี่ยส่วนใหญ่เขาเหมือนกับเขาเรียกว่าปฏิกิริยา fight to flight เนาะมันมันเหมือนกับมันต้องสู้อ่ะมันต้องรักษาขอบเขตของตัวเองสิทธิของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ภาวะปกตินะของคนยกเว้นว่าเราเจอโจรผู้ร้ายมาทำร้ายเราอย่างเงี้ยเราต้อง action เพื่อให้ตัวเรารอดมันเนี้ยมันปกติ
หมอจริงหมอจริงเสริมไหม
จริงว่าพี่พี่เอิญพูดค่อนข้างครบถ้วนนะคะทีนี้กำลังนึกถึงในบริบทของที่อเมริกาค่ะส่วนใหญ่แล้วจะมีการพูดคุยกันตรงๆคือที่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเวลาเรารู้สึกว่าเอ้ยเพื่อนร่วมงานคนนี้ทำไมทำแบบนี้เราก็จะไม่ได้มีการคุยตรงๆใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่คือแบบคุยเลยไอไม่ชอบที่มาสายแบบนี้หรือว่าไอไม่ชอบที่ดูคนไข้น้อยกว่าไออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบพูด
<laughs> เออเออ
คือ ว่ามองหน้าไม่ติด
ใช่ใช่เรานี่ประนีประนอมมากเลย
ว่าที่ คือเราก็กลับไปแก้ไขแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่แก้ไขก็ส่งเรื่องถึงหัวหน้าแบบเนี้ยค่ะที่อาจจะไม่ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นแบบนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับบริบทแล้วก็วัฒนธรรมของคนไทยแล้วก็เห็นด้วยกับพี่เอิญว่าต้องดูว่ามันกระทบกับเรามากไหมเราปล่อยวางได้หรือเปล่าหรือว่าถ้ามันกระทบมากเราสามารถสร้าง boundary หรือว่าขอบเขตว่าแบบเฮ้ยถ้ามาพูดขึ้นเสียงหรือมาก้าวร้าวกับเราแบบนี้เราไม่ไม่ชอบนะไม่โอเคนะแล้วเขามีการปรับปรุงตัวหรือเปล่าหรือไม่งั้นก็ต้องกลายเป็นเอาหัวหน้าที่เป็นคนจัดการไปค่ะ
มีบุคลากรฐานน้องๆส่วนใหญ่จะแบบเรื่องเรียนแล้วก็จะมีเรื่องครอบครัวค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันบางทีแบบความเครียดจากครอบครัวแต่มันไม่สามารถเลี่ยงได้กับทางที่บ้านอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอรับอัพสั้นๆว่าเหมือนที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเราสรุปว่าจริงๆเนี่ยความเครียดเป็นกลไกธรรมชาติของมนุษย์เวลาที่เผชิญกับวิกฤตหรือเผชิญกับสิ่งต่างๆที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังและแต่ละคนก็อาจจะมีการยอมรับในความผิดปกติของอารมณ์ที่แตกต่างกัน
เดี๋ยวนะ
การรับมือการจัดการกับความเครียดก็อาจจะแตกต่างกัน ทีนี้ step ที่หนึ่งหลักการก็คือการเหมือนเริ่มสังเกตอารมณ์ของตัวเองว่าเรามีความเครียดหรือเปล่า พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้เนี่ยเราก็เหมือนกับพอเราสังเกตเราจะเริ่มรู้จักมัน เราเริ่มเข้าใจ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณหมอบอกมันจะมีสิ่งที่แบบเราควบคุมได้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้พอเรายอมรับมันเราก็สามารถที่จะจัดการแล้วก็รับมือกับเสียงต่างได้วันนี้จริงๆเรามีเทคนิคต่างๆที่คุณหมอแบบแนะนำมาหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องของความสัมพันธ์สีวงคบค้าความคาดหวังกับคนอื่นความคาดหวังกับตัวเราเองหรือแม้กระทั่งมุมมอง mindset คุณค่าในชีวิตของตัวเองถูกไหมคะสิ่งสำคัญคือเออแอนชอบมากเลยการมองตัวเองเนี่ยสำคัญเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่เชื่อมั่นในตัวเองอ่ะหรือเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองมันยากในการการชักจูงหรือการ convince คนอื่นให้เชื่อในตัวเราอ่ะ สิ่งแรกคือเหมือนเราต้องต้องเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเราเองก่อนแล้วพลังที่เราสร้างขึ้นมามันจะส่งผ่านให้คนอื่นๆได้ แล้วก็จะมีเรื่องของการเปรียบเทียบด้วยบางทีในเรื่องของจุดที่มุมมองความคิดเรากลัวเรื่องอะไรการเปรียบเทียบกับคนอื่นบางทีสุดท้ายมันคืออาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะกลัวการเปรียบเทียบกลัวการเปลี่ยนแปลงการเปรียบเทียบนี่อาจจะมันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานหรือคุณหมอยกตัวอย่างในเรื่องของเพลงใช่ไหมคะแต่บางทีมันเปรียบเทียบในครอบครัวก็มีเหมือนกันนะบางทีก็แบบพี่สาวเรียนเก่งมากอย่างเงี้ยน้องอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ถึงพี่สาวแล้วทำให้พ่อแม่ผิดหวังบางทีทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยสุดท้ายเราอะ อาจจะต้องเป็นคำถามที่ว่าเฮ้ยเรายืนอยู่ณจุดไหนก่อน แล้วเราแบบมองเราตัวเราเองเราให้กำลังใจตัวเองยังไงแล้ววันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการขอบคุณซึ่งแบบอันนี้เป็นเทคนิคที่แอนใช้เป็นประจำเลยตั้งแต่ตอนอยู่เมืองนอกแล้วมันแบบมันบางบางครั้งมันมีความเครียดนะแต่บางทีเราเดินไปทำงานสิบนาทีเราเห็นแบบต้นไม้ตลอดทางเลยเรารู้สึกว่าเอ้ย แอนแอนคิดเหมือนคุณหมอเอิญเลยว่าชีวิตนี้เราโชคดีขนาดไหนที่เรายังมีลมหายใจจริงไหมทีเนี้ยก่อนที่เราจะปิดการเสวนาแบบซึ้งมากกับที่คุณหมอพูดอยากที่จะให้คุณหมอเอิญกับคุณหมอจริงเนี่ยเหมือนฝากอะไรให้กับน้องๆหรือบุคลากรนิดนึงนะคะเป็น key take home message ก็ได้สักนิดนึงว่าเอ๊ะอะไรที่เราจะสนุกอาจจะเป็นในเรื่องของการเทคนิคฟื้นฟูจิตใจยามอ่อนล้าหรือว่าอะไรเวลาที่เราขาดกำลังใจดีไหมคุณหมอหรืออะไรสักอย่างที่คุณหมอคิดว่าสำคัญสักหนึ่ง message ก่อนที่เราจะปิดการเสวนา
อยากจะสรุปแล้วก็เสริมอีกนิดนึงที่ตอนแรกกะว่าจะพูดแต่ว่าหาหาที่ลงไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เลยมาลงตอนสุดท้ายละกันว่าการดูแลตัวเราเนี่ยมันมีสามอย่างคือกายใจสังคมนะคะดูแลทางด้านกายคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอกินอาหารให้มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอซึ่งเราได้พูดกันไปแล้วนะคะเหล่านี้มันอาจจะดูเป็นแบบหัวความรู้พื้นฐานระดับประถมแต่ว่าเชื่อไหมว่าการทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องในขณะที่เราโตขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูแลพื้นฐานทางด้านกายตรงนี้ให้ดีเนี่ยมันจะทำให้ช่วยในทางด้านของจิตใจด้วยเพราะว่ามันก็มีงานวิจัยหลายอย่างว่าออกกำลังกายทำให้อารมณ์ดีขึ้นช่วยลดโรคซึมเศร้าหรือว่าแม้แต่การนอนก็ตามนะคะถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าอีกวันอารมณ์วันนึงเนี่ยเราเหวี่ยงมากขึ้นหรือว่า อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ในเรื่องของร่างกายในเรื่องของจิตใจก็พูดถึงไปบ้างเล็กน้อยในแง่ของการที่อาจจะช่วยเพิ่ม self-esteem ของตัวเองยังไงคือเราต้องเห็นความดีของตัวเองก่อนแล้วก็อย่าลืมให้อภัยตัวเองบางครั้งตัวเรานั่นแหละชอบเป็นคนที่แบบดุด่าตัวเองหรือว่าตั้งเป้าหมายให้ตัวเองสูงเกินไปแล้วก็พอทำไม่ได้ก็กลายมาเป็นว่าพูดทำร้ายตัวเองนะคะซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องปรับนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือด้านสังคมนะคะเลือกคบเพื่อนให้ดีนะคะเหมือนที่พี่หมอพูดถึงบนทนสี่อันไปนะคะแล้วก็ลองดูว่าที่พึ่งทางใจของเรามีอะไรบ้างอาจจะเป็นเพื่อนที่รับฟังเราหรือว่าคุณยายหรือว่าญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ใครก็ได้ที่เราสามารถพูดคุยได้เวลามีปัญหาหรือแม้กระทั่งหมาแมวก็ได้อะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความสุขควรที่จะทำมันอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่าลืมว่าความสุขเล็กๆน้อยๆมันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้เกียรตินิยมแค่เราแบบ มีความสุขกับปัจจุบันตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมันออกมาให้ดีเนี่ยเท่านี้ก็สามารถเรียกได้ว่ามันนำความสุขมาให้ในชีวิตเราได้ค่ะแล้วก็ย้ำคำคมอีกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่ใช่ความเครียดหรอกนะคะที่ฆ่าเราแต่ว่าเป็นปฏิกิริยาต่อความเครียดต่างหากนะคะที่ฆ่าเราค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสำหรับหมอเอิญนะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ คืออย่าลืมเตือนตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าคนอย่างเรามีคนเดียวบนโลก อย่าว่าแต่บนโลกเลย คนอย่างเราอะมีคนเดียวในจักรวาลนะอ๋อลูกพ่อยุทธแม่เอื้อยนะ <laughs> เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็มีคนเดียวในจักรวาลนี้เลยนะนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าถ้าเราจะไปคาดหวังให้คนอื่นเนี่ยเขาเขาคิดเหมือนเราหรือเขาหรือเขารู้สึกเหมือนเราหรือเขามองเราในแบบที่เราอยากให้มองอะไรเงี้ยเราอาจจะแค่แค่รับรู้นะนะคะแต่ว่าไม่มีใครบนโลกนี้หรอกที่คิดเหมือนกันเราอาจจะคิดคล้ายกันได้นะคะแต่ว่าเราทุกคนล้วนแล้วแตกต่างกันอันนี้เป็นสิ่งที่อยากฝากน้องๆไว้เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราจะมีความรู้สึกเปรียบเทียบเกิดขึ้นในชีวิตบ้างก็ให้รู้ว่ามันเป็นธรรมชาตินะคะแล้วเราจะใช้ความเปรียบเทียบนั้นเรียกได้ว่าใช้ประโยชน์จากมันอย่างไรให้กลับมาถามตัวเองอยู่เสมอต่อมาเนี่ยก็คือ อยากให้เรารับรู้ความจริงอย่างหนึ่งว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงนะแต่เราจะอยู่กับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุขถ้าเราเปลี่ยนให้ชีวิตเป็นการเรียนรู้นะคะแล้วเรากลัวได้นะเรากลัวได้แต่เราก็เลิกกลัวได้เหมือนกันต่อมานะก็คือทุกอย่างบนโลกนี้มีสองด้านเสมอนะคะมีขาวก็มีดำนะมีดีก็มีไม่ดีงั้นเมื่อไหร่ที่คิดไม่ดีกับตัวเอง
อืม อืม
ลองถามตัวเองทุกครั้งว่าแล้วเราจะคิดดีกับตัวเองอย่างไร เมื่อเราบอกว่าฉันไม่น่ารักนะอ่าแล้วฉันมีอะไรน่ารักนะทุกอย่างบนโลกนี้มีสองด้านเสมอเราเจอเพื่อนที่ไม่ดีเออก็ต้องทำใจนะว่าเอ้ยเราเจอเพื่อนที่ดีวันหนึ่งเราอาจจะต้องทำใจนะว่าเราอาจจะเจอด้านที่ไม่ดีของเขาก็ได้
อืม
นะคะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ เขาก็คือแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความจริงนะของจิตใจนะของชีวิตมนุษย์ที่อยากให้น้องๆได้รู้ก่อนต่อมาส่วนที่สองคือแล้วเราอ่ะจะฝึกตัวเอง
อืม
ให้มีความสุขได้ยังไงต้องบอกว่าความสุขนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะจริงๆแล้วอ่ะความสุขมันเป็นสิ่งที่เราฝึกฝนได้
อืม
ความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลนะจริงๆแล้วความสุขอยู่กับอยู่ในเรานี่แหละนะสังเกตไหมว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขนะเราไปกินข้าวกับเพื่อนก็ไม่มีความสุข
อืม
เราไปเที่ยวเราก็ไม่มีความสุขเราไปไหนเราก็ไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรบอกเราอย่างนี้ก็คือบอกว่าจริงๆอะความสุขอยู่ที่ตัวเราความสุขไม่ได้บอกว่าฉันจะต้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งความสุขไม่ได้บอกว่าฉันจะ ต้องได้คนนี้มาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยคือความสุขไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นนะความสุขมันก็คือแค่ความสุขอยู่ที่ว่าเราจะฝึกที่จะสัมผัสมันได้หรือเปล่า แล้ววันนี้น้องคนไหนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขนะอยากบอกว่าแสดงว่าน้องเจอแบบฝึกหัดที่ดีในชีวิตแสดงว่าสภาวะตอนนี้ที่เรารู้สึกไม่มีความสุขหรือเรากังวลเนี่ยแหละเอาตรงนี้แหละในการเป็นแบบฝึกหัดในชีวิตที่จะฝึกฝนให้ฉันมีความสุขแล้วเราจะเริ่มฝึกฝนจากอะไรอยากแนะนำให้เริ่มฝึกฝนที่การสื่อสารค่ะสื่อสารกับตัวเองให้ได้นะตัวเองทำดี ชมตัวเองให้ได้ชมให้เหมือนเราชมเพื่อนอะเวลาเพื่อนทำดีทำดีกับตัวเองได้เออเรากินอาหารที่มีประโยชน์ได้ทั้งๆที่จริงๆเราชอบกินหมูกระทะมาก วันนี้ อยากกินคลีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออแล้วบอกเฮ้ยเราก็ต้องขอบคุณตัวเองให้ได้ว่าเฮ้ยแกเก่งมากเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยแกฝืนกินอาหารที่แกไม่ชอบได้แต่มันดีต่อสุขภาพแกนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องฝึกสื่อสารกับตัวเองแบบนี้เนาะปลอบใจตัวเองให้ได้บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเหนื่อยเราท้อเนี่ยเราอยากมีคนอื่นเพราะอะไรเพราะเราอะอยากรู้สึกว่าเวลาที่ฉันมีปัญหาเนี่ยฉันมีผู้ช่วยใช่ไหมเวลาเราเหนื่อยเราท้อทำไมเราอยากมีแฟนอะเพราะว่าเออเดี๋ยวเราจะได้เออแฟนจะได้อยู่ก่อนเราไงนะคะแต่จริงๆอะแฟนที่แท้จริงของเราเลยนะก็คือตัวเรานี่แหละจริงๆเราก็กอดตัวเองได้ใช่ไหมคะนี่เป็นตัวอย่างของการสื่อสารนะสื่อสารตัวเองสื่อสารกับคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ต้องฝึกวันนี้
อืม
น้องๆรู้สึกว่า ไม่รู้จะพูดยังไงพูดออกไปแล้วมีปัญหาอ้าวก็แสดงว่าใกล้เออแล้วเราพูดอะไรออกไปล่ะแล้วมันมีปัญหาเอาตัวนั้นนะคะมาฝึกในการที่จะสื่อสารกับคนอื่นทำไมเราพูดแบบนี้ แล้วมันไม่ตรงคือคนรับรู้ไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากจะพูดแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะ เรายังรู้จักตัวเอง เหมือนกับเรายังรู้จักความต้องการลึกๆของตัวเองไม่ดีพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องกลับมาอันนี้เพื่อนเศร้าเฮ้ยจริงๆอ่ะคือลึกๆเราเป็นห่วงแต่สิ่งที่เราสื่อสารคือเฮ้ยแกทำไมมานั่งจับเกาอย่างนี้ ไปหาหมอดิ บ้าเราเนี่ย
อืม
เออต้องไปรักษาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห เพื่อนตบด้วยสายตาเลยอย่างนั้นอ่ะถ้าเกิดอ่าเรารู้จักตัวเองจริงๆเราอาจจะพบว่าอ๋อเฮ้ยฉันเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้แล้วฉันเป็นห่วงเราก็พูดไปอย่างนี้ค่ะเออฉันเห็นแกเป็นอย่างนี้แล้วฉันเป็นห่วงอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็เป็นการฝึกสื่อสารกับตัวเอง แล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันจะทำให้น้องๆสนุกกับการมีลมหายใจในชีวิตมากขึ้นนะ โอเค
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
ก็ขอบขอบพระคุณคุณหมอทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะที่เสียสละเวลามาสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับนักศึกษาแล้วก็บุคลากรมหิดลวันนี้เราทุกคนโชคดีมากๆเลยที่แบบแอนน่ะไม่ได้รู้จักทางคุณหมอเอิ้นกับคุณหมอจริงส่วนตัวแต่ ได้เบอร์มาก็ contact มาแล้วคุณหมอก็ยินดีที่จะมาช่วยสนับสนุนในแบบกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับน้องๆนักศึกษาแล้วก็บุคลากรต้องขอบคุณจากใจเลยนะคะทีนี้เนี่ยความทุกข์เนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้แต่ความสุขเราสร้างได้อย่างที่คุณหมอบอกขอให้เสวนาวันนี้สร้างความสุขกำลังใจแล้วก็รอยยิ้มให้กับทุกๆท่านนะคะที่เข้าร่วมวันนี้ตอนนี้เนี่ยทางอาจารย์แอนล่ามแล้วก็คุณหมอเอิ้นแล้วก็คุณหมอจริงขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ